อันนี้ไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้พระสมเด็จนะทำจากไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชม
เออเออ
สุดยอดของผลิตภัณฑ์ไม้ในประเทศไทยแล้วล่ะเพราะตัวนี้นี่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่นี่เขาเรียกว่าเป็นไม้ของฮ่องเต้ท่านผู้ชมไม้ฮวงหัวลี่นี่เมื่อก่อนฮ่องเต้เคยใช้ในพระราชวังต้องห้ามนี่ทำเป็นกำไลข้อมือทำเป็นสร้อยคอทุกอย่างทำจากไม้ฮวงหัวลี่ทั้งหมดนะ
อ่า
บลีและตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เอามาทำเป็นบริษัทแรกแล้วบอกเลยนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าประพรมน้ำมนต์แล้วก็อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะของแท้ๆนะท่านผู้ชมของแท้ๆเลยอันนี้ไปที่วัดหลวงปู่ศิลามานะครับท่านก็ประพรมน้ำมนต์แล้วก็ผ่านพิธีเรียบร้อยนะไม่ใช่ว่าธรรมดานะอันนี้ก็คือมาห้อยนี่บอกเลยนะว่าตอนนี้นะพระสมเด็จรุ่นเบญจภาคีรุ่นนี้นะนี่กำลังดังเลยท่านผู้ชมกำลังดังเลยตัวนี้แหละตัวนี้นะมันจะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอันนี้คือคนจีนเขาเชื่อถืออย่างนั้น
จ้ะ
นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับใส่แล้วโชคดีใส่แล้วประสบความสำเร็จนำความสำเร็จมาให้กับชีวิตเพราะฉะนั้นอันนี้นะท่านใดสนใจก็ติดต่อบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะของแท้ๆดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมสวยไหม สวยไหมครับ นี่เลย ของแท้ๆของดีๆแบบนี้มาจากไม้ฮวงหัวลี่ปลีเห็นแบบนี้แล้วคิดว่าไม้ตัวนี้มันจะขายได้จริงในอนาคตเนี่ยปลูกเป็น ล้านๆต้นจะขายได้ไหม
ได้ยังไงก็ได้ได้
ไม้
เชื่อ
พยุงเนาะ
จ้ะ
ไม้พยุงมันจะไปไหนเสีย
อืม
ไม้อย่างอื่นเขายังซื้อกันอยากให้ป้าหลีฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยตัวนี้มันน่าปลูกจริงไหม
อืม ก็ฝากถึงเกษตรกรนะเกษตรกรที่มีหนี้อ่ะควรคิดไว้ควรตระหนักไว้เพราะว่าโอกาสที่ท่านน่ะจะหาเงินอย่างก็ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวอะไรพวกทำอ้อยก็จะมีปัญหาเพราะว่าเราจะได้เงินแค่ใช้ดอกเขาต้นไม่มีโอกาส ฉะนั้นทำไอ้เนี่ยปลูกไอ้นี่ไว้นะ10 ปีเนี่ยมันไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็ถึงยังไงต้นท่านก็ต้องได้ใช้ไม่ได้ใช้แต่ดอกอย่างเดียว เกษตรกรนะควรฟังไว้ป้าก็อยากให้ปลูกแล้วก็จะได้ร่ำรวยหลุดหนี้หลุดสินแล้วมันก็มีเงินนะ10 ต้น20 ต้นเรามีน้อยแล้วก็ปลูกต้นน้อยอย่างน้อยท่านมีหนี้สักประมาณ4-5 แสนนะปลูกสักไร่หนึ่งท่านก็ใช้หนี้หลุด
โอ้เกินแล้วครับเกินนี่แล้ว
เออ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ ว่าฝากอนาคตไว้
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นไม้มงคลของฮ่องเต้นะครับของจักรพรรดิจีนจริงๆและพอมาถึงเมืองไทยก็เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ที่สร้างเงินสร้างรายได้นะครับเงินออมก้อนโตมหาศาลเลยให้กับเกษตรกรไทยมาแน่นอนท่านผู้ชมนี่แหละเป็นไม้นำโชคเป็นไม้แห่งความสำเร็จของเกษตรกรไทยของคนไทยนี่แหละถึงท่านจะไม่ใช่เกษตรกรท่านก็ปลูกได้ อยากให้เกษตรกรไทยนี่ปลูกของแพงกันดีกว่าท่านผู้ชมปลูกของแพงทำของแพงแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่ของจริงตัวจริงเสียงจริงเรื่องไม้ฮวงหัวลี่ต้องยกให้เราท่านผู้ชมนี่ไม้ดีๆคุณภาพดีๆไม้นำโชคนำชัยไม้แห่งความสำเร็จนะครับของจักรพรรดิจีนของฮ่องเต้ในประเทศจีนมาเป็นของคนไทยแล้วท่านผู้ชมเป็นไม้ นำโชคของคนไทยแล้วรีบปลูกกันเลยนะครับไม้ฮวงหัวลี่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณป้าหลีนะครับ
จ้า
ขอบคุณคุณลุงนะฮะขอบคุณที่ให้เรามาถ่ายทำตรงนี้
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี